ครับ สวัสดีครับ ผมนายนพดล ทองนวล ชั้น ม ห้า ห้องเจ็ด เลขที่สอง วันนี้จะมาแก้คณิตเรื่อง เอ่อ การกระจายข้อมูลข้อที่ ห้า ครับ อายุของบุตรในครอบครัวหนึ่งเนี่ย เป็นดังนี้ก็คือ เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบห้า สิบแปด ครับ แล้วก็เขาถามว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลชุดนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ข้อ ห้าจุดสอง เนี่ยถามว่าค่ากึ่งกลางพิสัยของข้อมูลชุดนี้เอ่อมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็มาหาข้อ ห้าจุดหนึ่ง ก่อนนะครับ โดยใช้สูตร x bar แล้วก็เอาจำนวนของข้อมูล เอาข้อมูลมาบวกกัน แล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลครับ จะได้เท่ากับ หกสิบ ส่วนห้า แล้วเท่ากับ สิบสอง ครับ เป็นค่าเฉลี่ย แล้วก็ใช้สูตร root summation xi ลบ x bar ยกกำลังสองส่วนด้วย n ลบหนึ่ง ครับ ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดลบสิบสอง ยกกำลังสองบวก เก้า เก้าลบสิบสอง ยกกำลังสอง บวก สิบเอ็ด ลบสิบสอง ยกกำลังสอง บวก สิบห้า ลบสิบสอง ยกกำลังสอง บวก สิบแปด ลบสิบสอง ยกกำลังสอง หารด้วยจำนวนข้อมูลนะครับ ก็คือ ห้า จำนวน ลบด้วย หนึ่ง แล้วก็ติดรูทครับ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้า บวก เก้า บวก หนึ่ง บวก เก้า แล้วก็บวก สามสิบหก เท่ากับ แล้วก็ส่วนด้วย สี่ ครับ ครับก็จะได้ แปดสิบ ส่วน รูทแปดสิบส่วนสี่ เท่ากับ สอง เมื่อตัดกันแล้วได้เท่ากับสองรูทห้านะครับ ส่วนเบี่ยงเบนก็มีค่าเท่ากับ สอง square root ห้า ส่วน ข้อ ห้าจุดสอง เนี่ย ใช้สูตร max บวก min หารสอง เพื่อหาค่ากึ่งกลางพิสัยนะครับ ก็เท่ากับ ค่าที่มากที่สุดของข้อมูลก็คือ สิบแปด บวกด้วยค่าที่น้อยที่สุด ก็คือ เจ็ด แล้วก็หารด้วยสอง ก็เท่ากับ ยี่สิบห้า ส่วน สอง เท่ากับ ตัดกันแล้วก็ได้ เท่ากับ สิบสองจุดห้า ครับ ดังนั้นแล้ว ค่ากึ่งกลางพิสัยของข้อมูลชุดนี้เท่ากับ สิบสองจุดห้า ครับ